เราอยู่ในเกมมือถือ Fishing Hook นะครับภาค 2 เกมตกปลาเนาะ ตัวเกมมีภาษาไทยนะครับ แล้วก็สอนเล่นก่อน เอาไอ้ตรงนี้ลงมาใช่ไหม แล้วก็แตะค้างไว้นะครับ พยายามปล่อยให้ตรงกับจุดสีเขียว ให้ดูสัญลักษณ์ตะขอเบ็ด โอเค ลงมาตรงนี้ แล้วก็ปล่อยให้สูงที่สุดใช่ไหม หรือว่ายังไง อ๋อ พยายามเลี้ยงให้ตรงกับลูกศรนะครับ พยายามเลี้ยงให้อยู่ในโซนสีเขียวเนาะ เรียบร้อยนะครับ เราได้ปลาไทยสีเทา ระดับ SS อันนี้ก็จะเป็นร้านค้านะครับ พวกสายเบ็ดอะไรต่างๆ แล้วก็อันนี้จะเป็น สมุดสารานุกรมนะครับ ปลาที่เราจับได้เนาะ ตรงนี้จะเป็นตู้ปลานะครับ สามารถ เอาปลาเนี่ย มาจัดแสดงในตู้ได้นะครับ ติดตั้งไปเลย โอเคนะครับ สายพิเศษเข็ม แล้วก็น้ำมันพรีเมียมเนาะ พอเข้าใจระบบการเล่นแล้ว รอบนี้ได้ปลาเจลฟิตไลน์นะครับ ระดับ S ตรงนี้จะมีรางวัลการล็อกอิน เราเอาเงินไปทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวกดรับรางวัลก่อน อ๋อเมื่อกี้มันมีร้านค้าใช่ไหม มีเงินตั้ง 70,000 นะซื้อไปเลยนะครับ อ๋ออันนี้จะเป็นการอัปเกรดใช่ป่ะ เป็นการซื้อแบบอัปเกรดนะครับเนี่ย เป็นเลเวล1แล้วก็การฝึกอบรมเนี่ยจะเป็นอะไร อ๋อเป็นเหมือนค่าความโชคดีนะครับใช้เหรียญ เงินเนาะกดไปนะครับ มีโอกาสได้ ปลาระดับดีๆนะ โอเคนะครับ กดไปเลยเงินเราเยอะนะครับ อันนี้จะเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับโดยใช้เหรียญทองมาแลกกับเหรียญเงินเนาะ ไปเดี๋ยวเราอัปเกรดตรงนี้ก่อน โอเคโอ้โหเงิน 70,000 กดแป๊บเดียวหมดเลยนะครับ พยายามเลี้ยงให้สีเขียวอยู่ประมาณกลางๆนะครับ ประมาณนี้เนาะ ใครชอบเกมตกปลานะครับลองโหลดมาเล่นกันได้นะอันนี้จะเป็นภาค2นะครับ เล่นเพลินอยู่เหมือนกัน พอเราเล่นไปเรื่อยๆนะไอ้ตรงเนี้ยมันจะมานะครับทัวร์นาเมนต์กับ น็อกเอาท์เนี่ย ไม่รู้ว่ามันเล่นกับเพื่อนได้หรือเปล่านะ น็อกเอาท์เราจะต้อง จับปลานะครับให้ครบอ๋อในทะเลเบอร์เนียวใช่ไหม แล้วก็เหมือนกันนะครับทัวร์นาเมนต์ก็เหมือนกัน เดี๋ยวผมลองลากให้มันไปสุดเส้นสีแดงดูนะครับ มันจะขาดหรือเปล่าหรือว่ามันยังไง มันขาดนะครับ ฉะนั้นเราต้องเลี้ยงไว้ช่วงเส้นสีเขียวเนาะ อีกรอบหนึ่งมา มันจะมีหลอดเลือดสีแดงนะครับจะเป็นหลอดเลือดของปลาเนาะถ้ามันหมดเนี่ยมันจะจับง่ายนะครับ พยายามเลี้ยงอยู่ในช่วงเขียวๆไว้ โอเคนะครับตอนนี้เราก็หมดความร่วมมือใช่ไหม หมดความร่วมมือเนี่ยเราสามารถไปตกปลากับผู้เล่นอื่นได้นะ เรียบร้อยนะครับ ได้ปลาบอนเน็ตเมาส์เหรอ ตรวจสอบก่อนนะครับ โอ้ ผมได้อันดับ1นะเนี่ย 9 ดาวเหมือนกัน แต่ว่าคะแนนเยอะกว่า
Yes!
ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ เกมตกปลาภาคใหม่เนาะ โหลดมาเล่นกันได้นะครับ ตัวเกมมีภาษาไทย แล้วก็แข่งกับผู้เล่นอื่นได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ